สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดช วาไรตี้นะครับและรายการนพเก้าสะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์ให้แก่สาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านนะครับที่จะมาร่วมบุญภายในวัดแห่งนี้ผมสกลเดชนะครับ
กับน้องจิ๊บวาไรตี้นะคะ วันนี้ได้อยู่ที่วัดโนนค่างหรือว่าวัดป่าโพธิภาวันตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ ภายในวัดพระเดชพระคุณหลวงพ่อกำลังสร้างพระนอน
ใช่ค่ะกำลังสร้างพระนอนองค์ใหญ่ค่ะ
องค์ใหญ่
ค่ะ
25 เมตรนะฮะเดี๋ยวเราไปถามพระคุณเจ้าว่าภายในวัดเทวานี่มีอะไรกันบ้างเพราะวัดป่าโพธิวานวันหรือวัดโนนค่างแห่งนี้เนี่ยเป็นที่สักการะบูชาแก่สาธุชนคนใจบุญทุกท่านที่จะเดินทางมาร่วมบุญร่วมทานนะครับเอาแล้วเดี๋ยวไปกราบอนมัสการหลวงพ่อด้วยกันนะน้องยิบพาไปด้วยนะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชน ผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน วันนี้ทางวัดโนนค่างของเราหรือวัดป่าโพธิภาวัน ได้มีโอกาส บอกสะพานบุญให้กับสาธุชนทั้งหลายได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศลกัน แต่ทางวัดเราก็ยังขาดจตุปัจจัยเป็นบางส่วน ซึ่งทางวัดของเราก็ได้ ดำริที่จะสร้างพระนอนให้เกิดขึ้นเป็นศาสนวัตถุ เป็นพุทธานุสติให้ญาติโยมที่ผ่านไปผ่านมา ได้มากราบมาไหว้ พระพุทธเจ้าของเราซึ่งเป็นศาสดาเอก ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งศาสนา ดังนั้นเราชาวพุทธเราจะลืมพระพุทธเจ้าของเราไม่ได้ แต่นั้นก็เป็นสิ่งประเสริฐสุดละพระธรรมคำสอนแต่เราก็มีโอกาสได้สร้างรูปเหมือนของท่านไว้ เป็นให้ผู้ที่ยังไม่เข้าใจยังมีความละเอียดอ่อนทางจิตใจยังไม่เห็นเอารูปของท่านเป็นเครื่องสักการะเอาไว้ก่อน เพราะนั้นเราจึงได้ทางวัดจึงได้ดำริสร้างพระนอนขึ้น ยาว 25 เมตรดังกล่าวมา ดังที่บอกคุณไปแล้ว เพราะนั้นคติธรรมดังกล่าวนี้ก็ขอฝากเอาไว้แก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านว่ามาดีเพราะเรามีบุญมาเกิด ไปดีเราก็ต้องมีทุนไป อยู่ดีก็ต้อง มีความสงบร่มเย็นในพระศาสนาในศีลในธรรมของเรา เพราะนั้นทางวัดของเราจึงฝาก สิ่งเหล่านี้ไว้ชาวพุทธทั้งหลายได้ รักษาวัดวาพระศาสนาร่วมกันจะต้องมีทั้งศาสนาวัตถุศาสนาบุคคลศาสนาธรรมคำสั่งสอนสิ่งเหล่านี้พระศาสนาจึงจะรวมอยู่ได้ตั้งอยู่ได้นานเพื่อ ต่อไปในเบื้องหน้าสุดท้ายนี้อาตมาภาพก็ ได้บอกข่าวบุญข่าวกุศลไปยังท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่มีโอกาสได้มา ได้ทำบุญยังวัดป่าอารามยังวัดโนนค่างนี้ก็ดี ที่ยังไม่มาก็ดีที่มาแล้วก็ให้อยู่เป็นสุขที่ยังไม่มาก็ให้อยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็ขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายผู้ บำรุงดูแลวัดวาพระศาสนา ให้เป็นผู้ มีความสงบร่มเย็นมีอายุวันนะสุขภละ
ท่านพนมมือด้วย
ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบในทางธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จดังใจปรารถนา และขอให้ท่านทั้งหลายจงมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดกาลเป็นนิจทุกท่านเทอญ
ครับวันนี้เราก็มาถึงวัดโนนค่านะครับ หรือเรียกอีกชื่อวัดชื่ออะไรนะ
วัดป่าโพธิภาวันค่ะ
วัดป่าโพธิวามันทีนี้วัดป่าโพธิวันพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาปราณีเนี่ยกำลังสร้างพระนอนใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นสร้างพระนอนองค์ใหญ่แล้วก็ตอนนี้กำลังก่อสร้างฐานได้อย่างเดียวเองค่ะ
ครับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับนพเก้าสะพานสายบุญนะครับ เวลาดีๆมีประโยชน์ให้แก่สาระ ผู้คนที่ใจบุญทุกท่านนะครับ ร่วมบุญนะครับ วัดนี้พระคุณเจ้ากำลังสร้างพระนอน องค์ใหญ่นะครับแต่ยังขาดปัจจุปัจจัยอีกมากมาย ท่านใดที่มีกำลังศรัทธามีแรงบุญแรงใจนะครับ ก็ขอเชิญนะบริจาคขึ้น พระครูได้นะครับ ตามหมายเลขบัญชีพระคุณเจ้านะครับ ที่เมตตาปราณีแก่วัดวารามนะใช่ไหมน้องจิ๊บครับ
ค่ะและก็ขอเชิญนะคะทุกท่านที่มีจิตใจที่เมตตาที่เป็นบุญกุศลนะคะเชิญร่วมอนุโมทนาและปัจจัยต่างๆได้ที่หลวงพ่อเลยนะคะและวันนี้รายการของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ